ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดชมวิว สะพานเลียบชายทะเลหลังวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ บรรยากาศดีมากๆเลย มานั่งเล่นชมวิวยามเย็น บรรยากาศดีมากๆเลยอันนี้วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ อยู่ด้านหลังอันนี้เป็นร้านกาแฟมองทะเลคาเฟ่ อันนี้เป็นสะพาน เลียบเข้าไปในทะเลมีศาลาให้นั่งเล่นด้วย อ๋อสุดยอด มีเรือลำใหญ่ด้วย ร้านกาแฟริมทะเล มองทะเลคาเฟ่ สุดยอดบรรยากาศดีมากๆแต่ว่าน้ำทะเลขุ่นไปหน่อย น้ำขุ่น อันนี้วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ อันนี้เขากำลังสร้างอะไรไม่รู้ โอ้โห สะพานเลียบชายทะเลบางปู ตรงนั้นเป็นตากอากาศบางปู อันนี้เป็นสถานตากอากาศบางปู ที่เขาไปชมนกนางนวล ดูใกล้ๆกัน ถนนเลียบชายทะเลบางปู บรรยากาศดีมากๆเลยมันน่ามาออกกำลังกายน่ามาปั่นจักรยาน เล่นมากๆเลย มีสะพานเข้าไปในอันนี้ด้วย ว้าวจักรยานไฟฟ้าสกูตเตอร์ วิวบรรยากาศดีมากๆเลยน่ามานั่งเล่นมากๆน่ามาตกปลามากๆน้ำขุ่นไปหน่อย มีคนมาวิ่งออกกำลังกายด้วย บรรยากาศดีมากๆเลยมานั่งเล่นชมวิวยามเย็น ที่ถนนเลียบชายทะเล หลังวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ มีร้านกาแฟอยู่ริมทะเลด้วย สวยงามมากๆ ใครที่อยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ จุดชมวิวนี้อยู่หลังวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับมีสะพานเลียบชายทะเลด้วยมาวิ่งออกกำลังกายได้เลยมาปั่นจักรยานได้ด้วย สุดยอด